ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ 480 ชั่วโมง Honor of King นะฮะ โดยในคลิปนี้ผมก็จะเน้นไปที่ฮีโร่ใหม่ที่กำลังจะเข้า RoV ของไทยนะครับ ซึ่งฮีโร่ตัวแรกที่ผมจะพาไปรู้จักก็คือน้อง Mayene นะ เป็นสาวกังฟูตัวน้อยๆที่มี combo ที่น่าสนใจครับผม นี่ดูลูกเตะของเธอครับโคตรจะทรงพลังเลยฮะตูมเกิดเป็นโกโก้ครันช์และนี่คือน้อง Yun Ying นะครับ ตอนแรกเนี่ยน้องเขาจะเข้าไทยก่อน Charlotte อีกนะครับ แต่ว่าโดนแซงคิวไปก่อน บอกเลยว่าฮีโร่ตัวนี้3 stack ของเธอนั้นโคตรจะเท่ครับ โดดฟาดแบบนี้เลยฮะ และแน่นอนครับผมจะเป็น main Heino เม็ดส้มก็ต้องมีการซ้อมมือในคลิปนี้กันหน่อย ฉากนี้คือ1รุม3นะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมที่จะไปพบกับความสนุกตื่นเต้นเร้าใจในคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้หนึ่งครั้งแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผม RMS Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม Honor of King ราคาถูกผ่อนสบายเข้าไวแบบสุดๆ เติมเกมนี้ครั้งแรกแบบไม่เคยเติมที่ไหนรับโบนัสแบบจุกๆ เบิ่มๆไปเลยเว็บรับ
เติมเกมใน
Richman Coin สามารถใช้เป็นส่วนลดได้ หรือจะเลือกผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตได้สูงสุดถึง
หรือ
10 เดือนบริการเติมเกมชั้นนำให้เลือกอีกมากมายสามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและไลน์ตลอด
พร้อม สาม
24 ชั่วโมงสำหรับ Honor of King เติมเกมถูกผ่อนง่ายมีเงินคืนต้องที่
โมง
Richman Shop เท่านั้น และในคลิปนี้ผมจะเริ่มต้นด้วยฮีโร่ที่มีคนขอมากันเยอะมากๆนั่นคือน้อง Mayene นั่นเองนะฮะแม่กินกันอร่อยเลยไม่ใช่ละและนี่คือแอนิเมชันตอนเข้าเกมมานะครับน้องเขาจะนั่งอยู่บนอะไรสักอย่างอย่างชิลอะแต่ทรงชิลแบบนี้ลองดูท่าเตะน้องเขาก่อนนะครับโอ้โหบอกเลยว่าชีวิตจริงมีก้านคอหักแน่นอน และนี่ก็คือเกมแรกของผมกับน้อง Mayene นะครับแต่ว่าในเกมเขาเรียกว่า Mayene นะทุกคนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าควรจะเรียกแบบไหนนะครับใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมและในที่สุด offlane ฝั่งตรงข้ามก็เดินมาเขาคือโอเมนใน RoV โอ้โหมาถึงกระชากกันแบบนี้เลยเลยแค่แต่เนื่องจากเป็นเกมแรกผมก็เลยยังเล่นแบบงงๆอยู่ไม่รู้จะ combo ยังไงนะครับน้อง Mayene คือเหมือนเป็นสาวกังฟูมีท่าค่อนข้างเยอะและผสม combo ได้หลากหลายรูปแบบนะครับผมเชื่อว่าทุกคนที่เล่นตัวนี้เป็นครั้งแรกน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับคืองงว่าสถานการณ์แบบนี้ต้องใช้ skill แบบไหนนะฮะและวิธีการเรียนรู้ที่เร็วที่สุดนั่นก็คือการทดลองจริงนั่นเองนะถ้าเรา skill 1แล้ว skill 2มันจะเป็น combo กระแทกเข่าแบบนี้นะครับส่วนถ้าเราใช้ skill 2แล้วค่อย1มันจะเป็นลูกถีบ stun แบบนี้ฮะแต่ combo ที่ผมชอบที่สุดอ่ะมันคือ 1 2 ครั้งนะครับเราจะลอยขึ้นฟ้านะครับแล้วก็ลงมาทุบ stun แบบนี้โคตรเท่และฉากนี้ป่าทีมเรามาช่วยผม gank ทางด้านของโอเมนอ้าวแล้วเป็นกูที่โดนจับเฉย แล้วจะรอดยังไงล่ะครับ และนี่ก็คือ passive ของน้อง Mayene การนั่ง chill เพื่อเด้งเลือดนั่นเอง อาจจะทำให้เรากล้า trade lane เพิ่มขึ้นแล้วก็มานั่งเติมเลือดประมาณนั้นนะฮะและการรอคอยที่ยาวนานของผมก็มาถึงใน fight นี้ผมจะได้เข้าไปจัดการพี่หลาม25 hour คาป้อม
โอ้มันช่างเป็นลูกเตะที่เท่จริงๆ
แล้วนายอยากโดนด้วยหรือเปล่าล่ะโอเมนคุงอะเดเหมือนจะเตะพวกแทงไม่ค่อยเข้าแฮะ ใส่เกียร์หมาแล้วก็วิ่งสิครับ จะอยู่ทำมะเขืออะไรล่ะจ๊ะ และนี่ก็คือ combo 2+2 นะครับ ผมว่าน่าจะใช้หนีมากกว่านะ skill เนี้ย และนั่นเพื่อนผมกำลังตกอยู่ในอันตราย ได้เวลาฮีโร่ไปลองกด skill มั่วๆกันแล้ว
เฮ้ยอย่าเอาความจริงมาพูดสิวะ
มี skill อะไรให้ใช้เราก็จะกดมันให้หมด จะหนีไปไหนล่ะเตะเซี่ยวหลินยี่แล้วคือเพื่อนร่วมทีมของผมเล่นกันอย่างดีครับฉากนี้เขา solo queue พี่หลาม 25 hour ได้ด้วยอ่ะแล้วฉากนี้ผมก็ลองห้าวใส่พี่โอเมนดูครับปรากฏว่า damage เราอ่ะไม่ธรรมดาเลยนะทุกคนทีนี้ก็เลยได้ใจเลยครับ2ต่อ3 2ต่อ4ก็มาแต่สุดท้ายผู้ร้ายก็ต้องตายอยู่ดีโอ้โหเพื่อนๆเล่นกันสนุกสนานเลยนะครับเหลืออะไรให้เราไว้เล่นบ้างเนี่ยเหลือน้องอลิสใช่ไหมโอเคเลยครับ easy เรื่องแค่นี้ baby มากๆเดี๋ยวเราใช้วิชากายกรรมที่เราเรียนรู้มาทั้งหมดจัดการน้องอลิสคาบ่อให้เองหมายถึงอลิสตายไม่ใช่กูเนี่ย แล้วคือตื่นมาอีกทีเพื่อนแม่งก็จะจบบ้านกันแล้วอ่ะมึงจะโหดกันไปไหนครับแบ่งกูเล่นบ้างเถอะชนะแบบเพื่อนโหดชนะแบบ skill มั่วๆตัวนี้เล่นค่อนข้างสนุกครับขอฝึกเป็นเกมที่2แล้วกันตอนนี้รู้แล้วครับว่า skill ที่ชอบที่สุดคือ 1-1 ครับก็จัดไปเลยครับทีเดียวครึ่งหลอดแต่พอ skill หมดปุ๊บน้อง Mayene ของเรานี่คือหมดพลังทันทีฮะ damage หดหายสู้ไม่ได้เลยครับผมอันนี้ก็เลยต้องหนีออกมาก่อนแล้วคุณผู้ชมจับตาดูความพิ้วของน้อง Mayene ในฉากนี้ให้ดีนะครับผมนี่ skill 2รัวๆแล้วก็พยายามจะเตะฝั่งตรงข้ามเข้าป้อมแบบนี้นะครับแต่โล่เขานี่เยอะเหลือเกินจากนั้นผมพยายามเดินเป็นตัว Z นะเพื่อจุก skill แล้วฝั่งตรงข้ามก็โดนป้อมตัวแตกและฉากนี้ครับ combo 2-1 แล้ว last shot ได้พอดีนี่มันโคตรจะเท่เลยครับผมและนี่ก็เป็น fight ที่ใหญ่มากๆของเกมนี้ฮะบอกเลยว่า skill ของทั้ง2ทีมนี่นัวกันสุดๆอันนี้ก็คือผมพยายามจะเก็บกิลเดอร์นะแต่ไม่รู้ทำไมแม่งโคตรอึดเลยมันอึดหรือกูเบาก็ไม่รู้ครับเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เป็นเกมตามนะครับก็พ่ายแพ้ไปในที่สุด 17-30 นะเกมที่3ครับตอนนี้ผมพยายามจะหยิบน้อง Mayene แล้วแต่ว่ากดไม่ทันนะกลายเป็น auto Charlotte เฉยเลยครับผมแต่พูดกันตรงๆเลยนะครับก็คือ Charlotte ใน HOK เนี่ยเก่งกว่า RoV ประมาณ2เท่าเลยนะครับและนี่คือการเผชิญหน้ากันของ offlane ปะทะ offlane มันคือศึกแห่งการประลองวิทยายุทธที่มี Tattoo Colour เป็นเดิมพันฟ้าเธอไม่ส่งมาอะไรวะเนี่ยและคนอย่างผมถ้าคิดที่จะกัดใครแล้วผมจะกัดแบบไม่ปล่อย เอากูกลายเป็นหมาเฉยและถ้าคุณเป็น main Charlotte แล้วก็ดูฉากนี้จบแล้วระวังใจสั่นย้ายมาเล่น HOK ล่ะเพราะที่นี่นะ Charlotte แม่งโกงชิบหายไม่เหมือนใน ROV เลยแม่งโคตรกากเฮ้ยมันอยู่ที่คนเล่นก็แล้วแต่จะคีสแต่ดูนี่นะครับ Charlotte ใน HOK นั้นทั้งถึกทั้งแรงเลี้ยง stack ดีๆนี่เล่นโคตรสบายแต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่า scale item ของทั้ง2เกมเนี่ยมันต่างกันด้วยนะครับคือใน ROV เนี่ยเจาะฟ้ากับ Spear ลองกินุสเนี่ยเขาแยกกันใช่ไหมเป็น2ชิ้นแต่ว่าเจาะเกราะใน HOK เนี่ยมันจะเหมือนเจาะฟ้าใน RoV ที่มีลด cooldown 15% ก็คือเหมือนเอาพลังของ Broken Spear แล้วก็ Spear ลองกินุสรวมเป็น1เพราะฉะนั้น Charlotte ใน HOK เนี่ยก็เลยจะมีทั้งเจาะเกราะที่โคตรจะดีแล้วก็ลด cooldown 15% ที่โคตรจะแจ่มและผมว่าในอนาคตอันใกล้ของ RoV ก็น่าจะปรับไอเทม2ชิ้นนี้ให้รวมกันเหมือน HOK นะฮะแล้วถ้าเวลานั้นมาถึงบอกเลยว่า Charlotte แม่งจะโคตรโกง
ตีป้อมใหญ่แล้วก็ชนะ
หลังจากนั้นเนี่ยผมก็กลับไปฝึกน้อง Mayene อย่างบ้าคลั่งและนี่ก็คือสกอร์เกมที่ 2 ที่ผมลง rank ครับ อันดับโหล่ rank เกมที่ 3 เริ่มเข้าใจ combo มากขึ้นครับแต่ก็ยังรู้สึกว่าแบกเพื่อนไม่ค่อยไหวอยู่ดี
เกมที่ 4 ชนะด้วยคะแนนอันดับโหล่
เกมที่ 5 ครับผมลองเปลี่ยนจาก flicker เป็น Execute ดู ผลก็คือจาก damage ที่เคยแบบขาดขาดหายหายมันกลับมาแบบเต็มเปี่ยมเลยฮะประหนึ่งว่าเจอจิ๊กซอว์ที่หายไปอะไรประมาณนั้น และด้วยความที่ว่าน้อง Mayene เนี่ยมี skill 2 และ skill 1 ในการช่วยเคลื่อนที่อยู่แล้วนะบางที flicker อาจจะไม่จำเป็นก็ได้สำหรับฮีโร่ตัวนี้นะฮะ
และฉากนี้จะแสดงให้เห็นหนึ่งในความสามารถที่กวนตีนที่สุดของน้อง Mayene นั่นคือ skill 2 ที่สามารถข้ามขื่อไปมาแบบนี้ได้ และสิ่งที่เหนือไปกว่าการข้ามขื่อก็คือทุกครั้งที่ใช้ skill 2 นั้น HP ของเราจะเด้งขึ้นอีกด้วย
เฮ้ยมันช่างสุดยอดไปเลยว่ะแล้วคือกวนอูแม่งก็ยังตามกูมาถึงนี่ บอกเลยว่าคนเล่นกวนอูคือหัวไหม้แน่นอนนะตอนนี้น่าจะเขวี้ยงโทรศัพท์ทิ้งไปแล้วนะครับล่าสุด
โดด skill 2 หนีแบบชิวๆ
เมื่อกี้ไล่คิวใครทำร้ายคนไม่มีทางสู้นี่ต่อให้เราเวล 9 นะครับเขาเวล 10 มาเด้แต่ขอแค่เรา cooldown skill แป๊บหนึ่งครับมีการผลักเข้าป้อม กด execute ไปหนึ่งทีครับผม
ในที่สุดฉันก็กลายเป็น main น้อง Mayene เต็มตัวสักทีนะ
และฉากนี้ครับผมตั้งใจมาดักพุ่มกวนอูที่อยู่เลนข้างบนนะเผื่อเขาเดินผ่านอะไรอย่างนี้ผมมั่นใจมากว่าเตะทีเดียวนี่น่าจะตัวแตกแต่ว่าคนเดินผ่านคือ Heino ครับผมไอฮีโร่ตัวนี้นี่เตะไปก็เสียเวลาเปล่านะเพราะว่าเขาย้อนเวลาได้นั่นเองนะฮะและฉากนี้ครับมันคือการ combo ของ skill 2โหนตัวเข้าไปแล้วก็ execute ใส่แบบตึงๆฮะก็ใครที่กำลังอยากเล่นตัวนี้นะครับใช้ execute ดูครับสนุกจริง combo เข่าลอยมรณะผลักมาให้เพื่อนนี่ฮะไม่ต้องมี flicker ก็ไล่เตะน้องเอลินได้แบบสบายๆเลยฮะ
ตูมโกโก้ครันช์
combo 2-1 นี่งัด carry ออกมาได้ดีมากๆครับแล้วให้เพื่อนยำอีกทีหนึ่งแล้วก็ชนะจนได้ครับ หลังจากได้ที่โหล่มาหลายรอบครั้งนี้ MVP ครับผมและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่กำลังจะเข้าไทยนะครับนั่นก็คือ Yun Ying นั่นเองจุดเด่นของเธอก็คือมีความสนุกในการเล่นค่อนข้างเยอะครับเพราะว่ามี combo ที่หลากหลายนั่นเองทำนองเดียวกับน้อง Mayene เลยครับแต่ผมมองว่าตัวนี้น่าจะเล่นง่ายกว่าอยู่นิดหน่อยนะฮะ
และในขณะที่ผมกำลังฟาร์มป่าอยู่นั้นฝั่งตรงข้ามก็เข้ามาบุกรุกพื้นที่ ผมจึงทำการเก็บ 3 stack และกระโดดฟาดด้วย passive สุดเท่ บอกเลยว่าไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต จากนั้นด้วย skill ที่ cooldown เร็วจาก buff ฟ้าทำให้ผมเก็บศัตรูเพิ่มได้ และด้วยความโลภที่มีอยู่ในตัวผมพยายามจะเก็บมิเลดี้มี flicker อย่างนั้นเหรอ และฉากนี้ผมเห็นบัตเตอร์ฟลาย3 stack วิ่งมาผมเลยถอยก่อน แต่ว่าเพื่อนกำลังโดนยำตีนอยู่ ผมตัดสินใจอยู่ประมาณ 3.75 วิแล้วก็เข้าไป combo เหมือนจะพลาดกดโจมตีไปทีนึง passive กระโดดก็เลยไม่ออกมา แต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเราเก็บใหม่ได้นี่แน่ และนี่คือการเผชิญหน้ากันของ main ป่า 2 ทีม ผมไม่พลาดที่จะเก็บให้ครบ 3 stack จากนั้นใช้หอกลอยฟาดเข้าไป
อะเดะทำไม damage ไม่ค่อยเข้าเลยวะ
ขอลองอีกทีแล้วกันนี่นะ
อ้าวฟินจ้า
ผมซ่อนตัวเพื่อรอ cooldown ไปรอในบ่อน้ำต่อแล้วกันนะ และในตอนนี้ผมได้ใจเป็นอย่างมาก เลยอยากลองหวดกับบัตเตอร์ฟลาย3 stack ดูแล้วก็พบว่า
เพิ่งเกิดมาเพื่อนผมก็บวกกันอีกแล้วครับ ใส่กันยับทั้งสองทีมครับ
และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่บัตเตอร์ฟลายเอาคุณจริงคาป้อม
คือมึงจะเดือดไปไหนวะเพื่อนด้านแทงทีมกูนะเว้ย
และในช็อตนี้เพื่อนผมรอดไปได้ แต่ดูจาก minimap แล้วเพื่อนผมหนีไปทางทิศตะวันตกและโดนมิเลดี้ flicker ยัด skill ใส่ จากนั้นสาเหตุการตายน่าจะโดนปูกัดหำฉากนี้ผมเดินทางหลงมาในป่าลึกและเจอกับบัตเตอร์ฟลายโดยบังเอิญ ulti ของเขาทำให้เราตีเบาจัดๆ
มึงคือตัวแก้ทางกูปะเนี่ย แม่งเอ้ยเบาเหมือนทุบแทงเลยกู
และนี่คือการกระโดดทุบ carry หนักแน่นและแม่นยำ แต่ว่าน้อง yun Ying เนี่ยเวลาไม่มี ulti แล้วก็เหมือนจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราวิ่งกันเถอะนะครับเพื่อนๆ ผมยังยืนยันคำเดิมนะครับว่า 2 ทีมนี้เขาบวกกันเก่งดีจริงๆ
ใส่กันไม่หยุดเหมือนแค้นกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน
และในขณะที่ผมกำลังเล่นงาน carry ฝั่งตรงข้าม
ออยเจ๊ปูมาตอนไหนวะเนี่ยเจ็บชิบหายเลยไปดีกว่าครับ
และนี่คือพลังของบัตเตอร์ฟลาย1รุม3พวกเราไขหนีกันมาอย่างทุลักทุเลขอไปลด sour cream ละกัน
ไม่ใช่ขนม
และฉากนี้ผมดูจาก minimap แล้วเราอยู่กัน 5 คน ผมจึงตัดสินใจเดินเข้าไปเปิด fight ให้แบบรอเท่
สาเด้สาบานว่าไม่ได้ตั้งใจจะมาเอาฮาผมเซ็งที่เข้า fight พลาดครับก็เลยไปพักใจกับวูคองเกมหนึ่ง
และนี่คือฉากเด็ดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับทีมผมเนี่ยอยู่กัน 4 คน
แต่ว่าไม่มีใครสามารถหยุดยั้งพลังแห่งมูซาชิ
ได้เลย
มันเก็บผมอย่างง่ายดายแล้วก็เดินหนีออกไปแบบสบายๆ กูยังชอบ
แต่แล้วผมก็ค้นพบช่องโหว่ของฝั่งตรงข้าม minimap บ่งชี้ว่าฝั่งตรงข้ามอยู่ด้านซ้ายเพียง 4 คนเท่านั้น และถ้าเราเข้าไปลุมตอนนี้มูซาชิที่อยู่ฝั่งขวาจะตามมาไม่ทัน และใช่เลยทุกอย่างเป็นไปตามแผนพวกเราลุม 5-4 และสามารถเก็บฝั่งตรงข้ามได้ อย่างใจเย็นทีละคน 2 คน สุดท้ายเราเก็บได้เกือบหมดตี้และสามารถขึ้นบ้าน จัดการขวากน้ำอีกเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แล้วก็ชนะในที่สุด
เยเดอร์แอคเจและบาดแผลที่มูซาชิมันเข้ามา 1-4 ใส่ผมก็ฝังอยู่ในใจจนต้องมาลองเล่นดูว่ามันโหดแค่ไหนกันนะ คือถ้าผมเดาไม่ผิดเนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นต้นแบบของไอรินะครับมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ใกล้ๆคล้าย ๆ กันแต่ไม่เหมือนกันเป๊ะนะครับและสิ่งที่ชอบที่สุดของฮีโร่ตัวนี้ก็คงเป็น ulti ที่สามารถล็อกเป้าและยกลอย stun แบบนี้ได้นะต่างจากไอริที่ต้องแบบ ulti แล้ว flicker เข้าไปให้โดนแต่ข้อเสียของ ulti ล็อกเป้าก็คือความท้าทายมันน้อยลงครับคือผมมองว่ามันเล่นง่ายเกินไปนิดนึงนะสำหรับฮีโร่ตัวนี้เนี่ยครับแค่เรากด ulti ใส่ใน carry ก็แทบจะตัวแตกแล้วฮะมาลอง1-1กับทาจิบานะเรียวมะบ้างครับผมวิธีเล่นก็คือ ulti เข้าไปแล้วก็ skill 2ตีรัวๆคล้ายๆไอรีนะครับถ้าเรา skill 2โดนเนี่ย cooldown จะเร็วมากครับแล้วก็เก็บไปแบบ easy เลยและฉากนี้ครับเหมือนไอรีมากที่สุดครับพุ่งตีพุ่งตีไปเรื่อยๆด้วย skill 2นะฮะ
แล้วก็ชนะไปด้วยความเวอร์ของมูซาชิครับผม
พักผ่อนหย่อนใจเสร็จแล้วขอกลับมาสู้ชีวิตกับน้อง yun Ying ต่อฮะแล้วความพิเศษก็คือตานี้เราเจอกับลิงวัดหนัง skin ใหม่ด้วยครับผมเหมือนจะเป็นซุนหงอคงลิขสิทธิ์แท้นะครับเนี่ยซึ่งผมเนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับว่า skin นี้จะเข้า RoV ด้วยหรือเปล่าแล้วคือลิงฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ไม่ยอมยืนนิ่งๆให้ผมดูเลยครับก็เลยต้องตามมายันบ่ออะไรวะเนี่ยไม่ใช่เหรอ
ฉากเมื่อสักครู่นี้อย่าไปหาทำตามกันนะจ๊ะไม่ดีไม่ดี
นี่มาช่วยเก็บทางด้านของมอทอส offlane กันนิดนึงฮะเข้าสู่ช่วงกลางเกมนะครับตอนนี้สกอร์ตามอยู่ที่9-13 และเพื่อนโดนลากไปตามครับคอซ้ำกำซัดจริงๆ
และหนึ่งในความสามารถอันน่าทึ่งของน้อง Yun Ying ก็คือเธอสามารถทะลุกำแพงเข้าไปทำ damage แบบนี้ได้เลย และนี่คือเหล่าชายฉกรรจ์ที่มาช่วยน้องกาโร
ตอกด้วย passive แล้วทีมเรามากันขนาดนี้มอบตัวเถอะครับแกคุงเข้าสู่ช่วง late game ครับบอกเลยว่าตอนนี้อย่างตึงครับลิงฝั่งตรงข้ามโอ้โหตีโคตรแรงอะคุณผู้ชมแต่ก็ทีใครทีมันนะครับถ้าเกิดว่าเราได้ดักพุ่มก่อนเนี่ยบอกเลยว่า Yun Ying ก็เคาะหัวลิงแตกได้เหมือนกันนะ
เกมนี้ตึงกันมาอย่างยาวนานจนถึงนาทีที่ 19 และฉากนี้ผมมีโอกาสได้เข้าไปโซโล่ทางด้านของกาโลและทำมันได้สำเร็จและในเมื่อฝั่งตรงข้ามไม่มีตัว damage ทั้งลิงและก็ carry อย่างกาโลแล้ว การจะเด็ดหัวฮีโร่ที่เหลือของฝั่งตรงข้ามก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร
โอเคครับผมได้แก้มือ Yun Ying พอใจละเกมนี้และในคลิปที่แล้วเนี่ยผมค่อนข้างติดใจ Heino นะเพราะงั้นขอแถมเล่นสักหนึ่งเกมกันละกันนะฮะแต่เนื่องจาก Heino เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างโกงใน rank ของ HOK เลยนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็แทบจะไม่ได้เล่นใน rank เลยนะครับผมนานๆจะหลุดแบนสักทีหนึ่งดูนี่สิครับผมปา skill หนึ่งแต่ละทีนี่โคตรจะแรงอันนี้ฝั่งตรงข้ามหิวนะครับเจอ Heino blink เข้าไปตอกสดๆตอกสดๆ
และนี่แสดงให้เห็นถึงพลังของ Heino ในการลากฝั่งตรงข้ามเข้าสู่ป่าของเรา และเมื่ออีกทีมนั้นหลงกลเราก็กด ulti และย้อนเวลากลับไปเลือดเต็ม และใส่นัวกันอย่างบ้าคลั่งมีฝั่งตรงข้ามมาเสริมและทีมเราก็มาด้วยบอกเลยว่ามันสุดๆ และด้วยพลังการ blink skill 2เราสามารถตามติดศัตรูแบบหนึบหนับ และฉากนี้ผมกำลังเก็บข้อมูลในการวิจัย ทักษะพลังการล่อตีนของ Heino
poke skill หนึ่งกวนตีนไปเรื่อยๆแล้วพอฝั่งตรงข้ามเดินมาเราก็ ulti
หมอทอสบอกขอบคุณที่ poke ไว้ให้นะ และฉากนี้ก็เป็นการทดสอบพลังในการล้วงของ Heino อีกเช่นกัน ผมพูดตรงๆเลยว่าถ้าไม่โดนอลิสใบซะก่อนน่าจะไปได้ไกลกว่านี้ โอเค ได้เวลาย้อนกลับไปที่เดิม และฉากนี้ผมได้รู้ซึ้งถึงความน่ากลัวของ Heino สายตีระยะใกล้ ว่าถ้าหากเรามีไอเทมที่ถึกมากพอ รวมถึงเวทแวมไพร์ได้ช่วยเด้งเลือดเราได้ตลอด Heino จะเป็น mage ที่สามารถคลุกวงในได้ 3 ตัวแบบสบายๆอย่างนี้เลย และใครที่เป็น main RoV อยากเล่น Heino รออีกแป๊บหนึ่งผมว่าเข้าไทยแน่นอนนะผม และในขณะที่ทีมเรากำลังจะตีจบบ้านอยู่นั้นฝั่งตรงข้ามก็เกิดขึ้นมาหลายคนได้เวลาถอยกันก่อนแล้วเพื่อน และฉากที่คุณผู้ชมจะเห็นต่อไปนี้มันคือการเด้งเลือดอันน่าอัศจรรย์ของ Heino การที่ผมกด ulti แล้วกลับมาตรงนี้ผมก็คิดอยู่ในหัวแล้วว่าผมน่าจะโดนรุม 3 ตัวแล้วตายไปอย่างไร้ค่า แต่ไม่ใช่ครับเลือดผมเด้งแบบรัวๆจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
แล้วก็เก็บฮายาเตะได้ด้วยอย่างชอบ
และก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัย
ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบนะฮะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันไว้ด้วยนะครับและถ้าใครนิ้วว่างๆนะผมอยากรู้ว่า
คุณผู้ชมดูคลิปนี้ตอนกำลังกินอะไรอยู่นะฮะ
คอมเมนต์กันมาหน่อยนะฮะก็ผมขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะครับแล้วก็กินข้าวให้อร่อยในทุกๆมื้อนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ